Now, I think what we're seeing is
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ก็ยังพยายามทำความเข้าใจอยู่ว่าทำไมบางคนนั้นมีปัญหากับผลการประมูลในรอบนี้จริงๆนะครับอาจจะเป็นเพราะราคาตั้งต้นนั้นต่ำเกินไป แต่ว่า ใครจะเป็นคนที่พิสูจน์ได้ว่าราคาตั้งต้นมันต่ำเกินไปฮะคือดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิช ทำงานวิจัยคำนวณตัวเลขออกมาเนี่ยบอกว่าควรจะอยู่สูงกว่าตัวเลขของกสทช.แล้ว ความน่าเชื่อถือของดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชกับกสทช.นั้น ใครมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันนะครับทำไมผมต้องเชื่อตัวเลขของดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชแต่ว่าไม่ต้องเชื่อตัวเลขของกสทช.นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ตั้งเนี่ยนะฮะมันก็จะมีออกมาได้2อย่างสูงไปหรือไม่ก็ต่ำไป นะฮะมันก็แล้วแต่คุณเห็นด้วยกับตัวเลขที่กสทช.ตั้งไว้หรือไม่มันก็อยู่ที่ว่าคุณเอาบรรทัดฐานของประเทศไหนมาวัดกับตัวเลขของกสทช.นะครับโดยมุมมองของผมจริงแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่พึงประสงค์หากกสทช.จะตั้งราคาใบอนุญาต 3G สูงเกินไปเพราะว่าในที่สุดก็จะเป็นการขูดรีดนายทุน ขูดรีดนายทุนทำไมผมใช้คำพูดว่าอย่างนั้นคำพูดว่าอย่างนั้นเพราะว่าจริงแล้วบริษัทโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC หรือ TrueMove เดี๋ยวเขาจะต้องลงทุนเพิ่มขึ้นอีก ในจำนวนเงินประมาณหมื่นล้านบาทเพื่อที่จะวางโครงข่าย 3G เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเขาจะต้องควักเงินจากกระเป๋ามาซื้อใบอนุญาต ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ลอยอยู่ในอากาศอยู่แล้วเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นของประชาชนไม่ใช่ของกสทช.หรือของรัฐบาลเป็นของประชาชนเนี่ย มันลอยอยู่ในอากาศอยู่แล้วเนี่ยเขาจะต้องควักเงินออกมาแล้วก็ลงทุนเพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นขอโทษทีถ้าเกิดมุมมองผมมันเป็นมุมมองที่เอื้อต่อนายทุนแต่โทษทีคืออย่างนี้ฮะถ้าไม่มีนายทุน แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ในวันนี้ อย่างไรก็ดีนะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงตอนนี้ก็คือว่าศาลปกครองเนี่ยถึงแม้ว่าณเวลานี้เขาเลือกที่จะไม่เล่นด้วย กับกลุ่มของอาจารย์อนุภาพธีรลาภและกลุ่มของคุณสุรศัยกาตศิลาแต่มิได้หมายความว่าในอนาคต เมื่อดุลยะอำนาจทางการเมืองในประเทศนั้นเปลี่ยนไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าในอนาคตศาลปกครองจะไม่เล่นเรื่องนี้ ผมขอเตือนความจำแต่ละฝ่ายนิดหนึ่งแล้วกันว่าถ้าคุณย้อนกลับไปดูการแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.ตอนนั้นแปรรูปเสร็จแล้ว กระจายหุ้นถึงมือนักลงทุนแล้วกรรมสิทธิ์ของการถือหุ้นอยู่ที่ประชาชนที่ซื้อหุ้นผ่าน Underwriter ในตลาดหลักทรัพย์ ถือหุ้นกฟผ.แล้ว แต่พอถึงเวลามีคนไปยื่นเรื่องกับศาลปกครองศาลปกครองก็ ระงับการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ล้มการแปรรูปกฟผ.ไปเลย ทั้งที่การแปรรูปเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าประมาทไปสำหรับผู้บริโภคและนักลงทุนที่ประเมินว่าศาลปกครองในรอบนี้ไม่เล่นณเวลานี้ศาลปกครองปล่อยให้งานนี้ผ่านไปฉลุยสวยงามดีมากศาลปกครองเห็นใจต่อผู้บริโภคศาลปกครองในรอบนี้เห็นใจ ต่อคนที่เขารอกันทั้งประเทศที่จะใช้ 3G ศาลปกครองพูดง่ายๆในรอบนี้เห็นถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ แต่ว่าอย่าลืมว่าในอนาคตหากวันหนึ่งศาลปกครองเลือกที่จะไม่เห็นประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ก็สามารถเล่นเรื่องนี้แล้วก็ย้อนกลับมายกเลิกผลการประมูลทั้งหมดได้ อำนาจนั้น เป็นอำนาจที่ล้นอยู่ในมือของศาลเลือกที่จะใช้วันไหนก็ได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นภัยคุกคาม ต่อเสถียรภาพสำหรับนโยบายในภาครัฐทั้งหมด ในมุมมองของนักลงทุนต่างประเทศเขานั่งรอดูในวันนี้เขานั่งดูว่า administrative court หากวันนี้ไม่เล่นในอนาคตจะเล่นหรือเปล่า การซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ถึงแม้ว่าคึกคักในวันนี้ในอนาคตก็อาจจะไม่ก็ได้ หากเรื่องนี้มันกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ศาลปกครองเลือกที่จะยืนอยู่กับ ฝ่ายต่างๆที่พยายามที่จะล้มการประมูลในรอบนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงและจะพูดถึงตัวของคุณสุริยะใสแล้วก็อาจารย์อนุภาพ ธีรลาภ สองท่านนี้ก็คือว่า ผมคิดว่ามันมีหลักการคิดที่ อาจจะเป็นเรื่องของที่มาของแต่ละคน background ของการเลี้ยงดูวิธีการเจริญเติบโตขึ้นมาในสังคม หรือจะเป็นระบบการศึกษาที่ ได้ผ่านมาสำหรับแต่ละท่านเนี่ย แต่ว่าการที่ คุณสุริยะใสหรืออาจารย์อนุภาพหรือแม้กระทั่งดร.สมเกียรติตั้งเกียรติวานิชเนี่ย ตั้งมุมวิพากษ์วิจารณ์การประมูลในรอบนี้ผมคิดว่าลึกๆเนี่ย มันสะท้อนถึงภาวะแอนตี้ระบบทุนนิยมที่เป็นอยู่ คือผมเข้าใจดีว่าในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมันก็มีเศรษฐีใหญ่ๆอยู่ไม่กี่คนที่จะมีเงินมากพอที่จะทำธุรกิจโทรคมนาคม แต่ว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นไงฮะ มันไม่มีทางเลือกอื่น คือไม่ว่าคุณสุริยะใสหรืออาจารย์อนุภาพจะเสนอให้สูตรของการประมูลมันออกมาเป็นอย่างไรในที่สุดใบอนุญาตมันก็จะตกอยู่ในมือ ของ AIS True Move DTAC มันไม่มีค่ายอื่นฮะ มันไม่มีค่ายอื่น ถ้าค่ายอื่นพร้อมมีคุณสมบัติกสทช.เขาก็ให้ประมูลแล้วเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณสุริยะใสและอาจารย์อนุภาพต้องเข้าใจแล้วก็รับทราบแล้วก็ไปทำใจซะเนี่ยนะไปทำใจจริงๆต้องไปทำใจแล้วก็ปลงกับภาวะนี้คือว่า ในประเทศนี้เนี่ย เศรษฐกิจปกครองโดยระบบทุนนิยม มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิต ในตลอดช่วงชีวิตของคุณและผมเนี่ย จะมีบริษัทโทรศัพท์มือถือแค่3ค่าย ทำใจซะมันเป็นอย่างนี้ไม่ว่าคุณจะโค่นเขาไงคุณก็โค่นเขาไม่ได้ ส่วนเม็ดเงินจะเข้าสู่ภาครัฐขนาดไหน40,000 ล้าน 50,000 ล้าน 60,000 ล้านพูดตามตรงมันสำคัญเหรอฮะ มันเหมือนสำคัญจริงๆแล้วมันไม่สำคัญหรอกฮะ มันเหมือนสำคัญแต่ว่าในความเป็นจริง มันไม่ได้สำคัญเพราะว่าเงินที่ไปถึงกสทช.เนี่ยพูดง่ายๆมันก็จะถูกละลายไป ด้วยการใช้งบประมาณในแบบที่ไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนของหน่วยงานของรัฐ แต่เรื่องนี้ผมพูดไปพูดมามันก็เหมือนว่าผมพูดเอื้อนายทุน แต่ว่ากระแสการต่อต้านระบบทุนนิยมในช่วงนี้พอมีการประมูลแล้ว3ค่ายนี้ได้ไปเนี่ยผมคิดว่าในสื่อเนี่ยมันปลุกขึ้นมาเยอะ แต่ว่าผมคิดว่าแต่ละคนก็น่าจะถามตนเองว่า คุณไปแอนตี้ในสิ่งที่คุณได้ประโยชน์ จากเนี่ย คุณไปแอนตี้ทำไม คุณภาพชีวิตของคนไทยทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้พูดในรายการ Wake Up Thailand เมื่อเช้านี้มันดีขึ้น เพราะว่าการให้บริการของ True Move AIS และ DTAC คุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นดีขึ้นจากการให้บริการของบริษัทเอกชน ส่วนการให้บริการของภาครัฐมันก็มีประโยชน์ในมิติของมันแต่มันไม่ใช่ว่าเงินเข้าสู่ภาครัฐแล้วทุกอย่างมันดีขึ้น และผมอยากที่จะ พูดกันถึงเรื่องนี้ในอนาคตอีกรอบหนึ่งว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณสามารถสรุปได้หรือไม่ว่าเงินที่เข้าสู่ภาครัฐถ้าน้อยลงเนี่ยประชาชนเสียหาย ประชาชนเสียหายจริงหรือถ้าเงินเข้าสู่ภาครัฐน้อยลง เงินที่อยู่ในมือของประชาชนผู้บริโภคเงินที่อยู่ในมือนักลงทุนของบริษัทต่างๆเนี่ย เขาใช้ประโยชน์ได้ดีกว่ารัฐบาลใช้เงินหรือเปล่า ประโยชน์ต่อชาติเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันไม่ได้อยู่ที่การใช้เงินของภาครัฐเสมอภาครัฐใช้เงินประเทศชาติเสียประโยชน์ก็เยอะ นะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่น่าพูดคุยกันในอนาคตถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ CNN Money ก็ทำเป็นบทวิเคราะห์ออกมาแล้วก็มีกราฟให้เห็นด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกยังเป็นสหรัฐ คือมันมีการคำนวณตัวเลขไงฮะว่าอีกสัก ประมาณ20 ปีเนี่ยจีนนั้นจะแซงสหรัฐมาเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกไม่ใช่เฉพาะ GDP แต่ว่า GDP ต่อหัวด้วยแต่ว่าอเมริกาตอนนี้ยังใหญ่ที่สุดนะฮะ ก็คืออันดับที่ 1 รองลงมาก็จะเป็นจีนเสร็จแล้วมีญี่ปุ่นแล้วก็มีเยอรมนีนั่นคือขนาดของเศรษฐกิจนะ 15.7 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ จีนยังห่างนะครึ่งต่อครึ่งนะ 8.3 ล้านล้านเหรียญสหรัฐถ้าไปดู GDP ญี่ปุ่น 6.0 ล้านล้านเหรียญสหรัฐตามด้วยเยอรมนียักษ์ใหญ่ในสหภาพยุโรป 3.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็ฝรั่งเศส 2.6 ล้านล้านเหรียญสหรัฐแต่ว่าตามกำหนดการเนี่ยในปี 2027 เนี่ยจีนจะแซงสหรัฐถ้าดูรายได้ต่อหัวประชากรด้วย 2027 นะครับอย่างช้าคือ 2032แต่ว่า GDP จะแซงเลยเนี่ยอาจจะแซงได้ในปี 2016 ด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจีนนั้นจะโตแซงหน้าสหรัฐได้ทันขนาดไหนในแผนที่นี้ของ CNN Money นักการเมืองในสหรัฐใช้ Twitter ระดมทุนนะครับก็มีบทความใน cnet.com เกี่ยวกับ why politicians love Twitter นะฮะ Why politicians love Twitter ระดมทุนผ่าน Twitter อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ ผมแนะนำนะเป็นคำแนะนำของผมด้วยจากใจจริงๆถึง คุณสุพิญญากลางนรงค์เนี่ย ต้องไม่ใช้ Twitter นะฮะ เพราะว่ากสทช.ต้องมีความเป็นเอกภาพ พอออกมาแล้วดูเหมือนว่าคุณสุพิญญาเห็นด้วยกับ คุณสุริยะใสอย่างเงี้ยหรือเห็นด้วยกับอาจารย์อนุภาพเนี่ยมันกสทช.เสียหายนะผมคิดว่าอันนี้คุณสุพิญญาไม่ควรจะทวิตเรื่องนี้เพราะว่ายังไงบทบาทของกสทช.เป็นบทบาทอันดับที่1ของคุณสุพิญญาไม่ใช่บทบาทของ มูลนิธิองค์กรผู้บริโภคกลุ่มไหนนะฮะผมคิดว่าอันนี้ต้องคำนึงแล้วก็มีกสทช.อีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นกสทช.ด้าน ผู้บริโภคเนี่ยอย่าลืมว่าบทบาทของกสทช.ของท่านมาก่อนนะฮะ นั้นอันนี้ต้องระวังในเรื่องการใช้ Twitter ของบุคคลสาธารณะใช้ในการระดมทุนนักการเมืองในสหรัฐนะฮะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดู Road to the White House หลายท่านคงได้มีโอกาสชมการโต้วาทีรอบที่ 2 ของมิตรรอมนีย์กับบารักโอบามาเมื่อเช้านี้นะครับก็น่าตื่นเต้นมากทีเดียวในบางช่วงบางตอนก็มีการแลกเปลี่ยนกันเหมือน กับการโต้วาทีของโจเซฟไบเดนแล้วก็พอลไรอันคือไม่เหมือนรอบแรกของการโต้วาทีระหว่างรอมนีย์กับโอบามาถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับข่าวต่างประเทศในวันนี้นะครับซึ่ง ติดตามใน World Update ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผล การวิเคราะห์เกี่ยวกับการโต้วาทีของผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับในช่วงต่อไปแต่ว่าจะพูดถึงเรื่องของภารกิจสหรัฐในอัฟกานิสถานด้วยเพราะนี่เป็นการเปิดประเด็นโดยโจไบเดนที่ไรอันไม่สามารถหาคำตอบได้คือในเรื่องหนึ่งที่ไบเดนแพ้เนี่ยในการโต้วาทีของรองประธานาธิบดีในรอบที่ผ่านมาก็คือ ไรอันไม่สามารถ เพิ่ม เนื้อหาในการหักล้างกับ ไบเดนได้ในเรื่องของนโยบายต่างประเทศที่สหรัฐใช้ในอิรักและก็อัฟกานิสถาน คือไบเดนเขาพูดชัดบอกว่าในอิรักนั้นต้องถอนทหารออกมาเพราะว่าต้องให้ ตำรวจและก็ทหารของอิรักนั้น ปกครองประเทศของตนเองเขาได้รักษาความมั่นคงในประเทศของตนเองเขาได้ก็เหมือนกับในอัฟกานิสถานที่ต้องประกาศว่าในปี 2014 เนี่ยจะถอนทหารอเมริกันออกมาให้หมดเพราะต้องประกาศให้รู้ล่วงหน้าไม่ใช่ให้กลุ่มก่อการร้ายเขารู้และจะได้เตรียมตัวไม่ใช่ประกาศให้กลุ่มตาลิบันทราบแต่ประกาศให้กลุ่มทหารและตำรวจและก็รัฐบาลของอัฟกานิสถานให้รู้ว่าต้องเตรียมตัวที่จะดูแลตัวเอง พูดง่ายเตรียมตัวที่จะรับความเป็นเอกราชกลับคืนมาเหมือนเดิม ไบเดนบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำไม่งั้นถึงเวลาถอนทหาร โดยที่ไม่มีการเตรียมการล่วงหน้านั้นเป็นไปไม่ได้ แต่พอลไรอันก็จะบอกว่าไปประกาศให้รู้ล่วงหน้าศัตรูก็คือกลุ่มตาลิบันกลุ่มอัลเคดาก็จะอาจจะพักกำลังไว้ แล้วก็ใช้วิธีการโจมตีรัฐบาลของอัฟกานิสถานอย่างเต็มที่ในช่วงหลังจากที่ฐานสหรัฐนั้นถอนตัว นะครับแต่พูดไปพูดมาเนี่ยยังไงไงไบเดนก็ชนะ เพราะว่าตามยุทธศาสตร์ของ Republican ที่แบบที่พอลไรอันเสนอ ซึ่งมิตรรอมนีย์ก็คงจะเห็นด้วย ก็คือจะให้ทหารอยู่ต่อในอิรักและอัฟกานิสถานหลังจากที่อยู่มาเนี่ยตั้งแต่ปี 2003อ่ะ ที่ผ่านมานี่ปี 2012 ปีหน้า 2013 เกือบ 10 ปีเนี่ยนานไม่พอเหรอฮะ ก็น่าจะพอแล้วไบเดนได้พูดว่าอย่างนี้นะฮะบอกว่า "The fact is we went there for one reason." There ก็คืออัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะ to get those people who killed Americans. ไบเดนพยายามเน้นให้คนเข้าใจอีกครั้งว่าที่เข้าไปในอัฟกานิสถานก็คือไปไล่ล่ากลุ่มคนที่ฆ่าคนอเมริกันในเหตุการณ์ตึก World Trade ก็คือไปไล่ล่าอัลเคดาในอัฟกานิสถาน We decimated Al Qaeda Central นะฮะทำลายศูนย์ปฏิบัติการของอัลเคดา แล้วก็ eliminated แล้วก็ในที่สุดก็สังหารโอซามาบินลาเดน That was our purpose. นั่นคือจุดมุ่งหมายของเรา เพราะฉะนั้น มันจบแล้วเกมมันจบ เพราะฉะนั้นต้องถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน ไม่งั้นถึงเวลามันก็ยืดเยื้อยาวนานเหมือนสงครามเวียดนาม คือพูดตามตรงนะฮะไบเดนนั้นพูดถูก แล้วถึงแม้ว่าผมเป็นคนที่เคยสนับสนุนนโยบายของจอร์จบุชหรือแม้กระทั่งชอบนโยบายบางส่วนของมิตรรอมนีย์ในการเพิ่มงบประมาณให้กระทรวงกลาโหมเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยอเมริกานั้นไม่ต้องมานั่งกลัวแล้วว่าสงครามในอิรักและอัฟกานิสถานเนี่ยมันจะเหมือนสงครามเวียดนาม ที่ไม่ต้องกลัวเพราะมันเหมือนไปแล้ว อัฟกานิสถานอิรักเนี่ยอยู่กันมาตอนนี้อิรักตอนนี้อยู่อย่างไม่เป็นทางการอัฟกานิสถานยังอยู่อยู่แล้วก็จะอยู่อย่างไม่เป็นทางการหลังจาก 2014 เป็นต้นไปอีกหลายปีเนี่ย ก็นานเกือบเท่าเวียดนามอ่ะแต่ยังไม่ถึงเวียดนามเวียดนามนานกว่านี้เวียดนามปาเข้าไป 20 ปีมั้ง นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าจะกลัวว่าจะเป็นเวียดนามอัฟกานิสถานเป็นเวียดนามของสหรัฐในยุคนี้แล้วผ่านมาตั้งแต่ทั้งบุชจนถึงโอบามาเผลอๆถึงมิตรรอมนีย์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเกมจบเนี่ยดีแล้ว หนึ่งในเหตุผลเพิ่มเติมก็คือว่ามันมีภารกิจอื่นๆให้สหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลาง ภารกิจอื่นๆก็คือจะไปกดดันให้อิหร่านนั้นไม่มีอาวุธนิวเคลียร์มาตรการคว่ำบาตรที่มีต่ออิหร่านมันก็เริ่มมีผลแล้วจะทำอย่างไรที่สานต่อมาตรการต่างๆ เหล่านี้ ที่จะทำให้อิหร่านนั้นยอมไม่ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ มาตรการคว่ำบาตรซีเรียนะฮะที่มีอยู่ก็ไม่มีผลสหรัฐอเมริกาจะต้องช่วยส่งอาวุธให้กับกลุ่ม Free Syrian Army ผ่าน ตุรกีนะฮะหรือซาอุดิอาระเบียหรือเปล่า นะฮะยุทธศาสตร์โดยรวมในตะวันออกกลางสำหรับอิหร่านและซีเรียเนี่ยจะกลายมาเป็นสมรภูมิในการสู้รบ ของกระทรวงกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศสหรัฐหลัก โดยที่อเมริกาตอนนี้นั้นไม่สามารถที่จะลงทุนในอัฟกานิสถานและอิรักได้ต่อไป งั้นหากเกมจบจริงๆภารกิจจบจริงๆในอัฟกานิสถานและอิรักเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีตามที่ไบเดนพูดเพราะว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยภารกิจหลักเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ซีเรียในการสร้างรัฐใหม่หลังจากที่โค่นบาชาร์ อัลอาซาดได้อเมริกาต้องไปลงทุนสร้างรัฐบาลใหม่ในซีเรียที่เป็นมิตรกับตนเอง แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ลงทุนในการกดดันอิหร่านต่อเนื่องไปจากนี้อีกเพื่อให้เขาไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ถ้าอเมริกาไม่โฟกัสกับซีเรียและอิหร่าน แล้วมัวแต่ไปยุ่งกับอัฟกานิสถานและอิรักหลังจากที่ยุ่งกับ2ประเทศนั้นมาแล้ว10 ปีเนี่ยอเมริกาจะสูญเสียโอกาส ในการ ยึด พื้นที่ในการต่อสู้กับอิหร่านและซีเรียได้เพราะรัสเซียและจีนก็จ้องอยู่ นะเพราะฉะนั้นสมรภูมิหลักตอนนี้จะอยู่ที่ซีเรียแล้วก็อิหร่านในปี 56 57 58 ไม่ใช่อิรักและอัฟกานิสถานแบบที่ได้เป็นมาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา พักกันสักครู่ครับช่วงหน้า Daily Quote ครับ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไม คณะกรรมการโนเบลนั้นให้รางวัลกับองค์กรที่มีชื่อว่าสหภาพยุโรปแทนที่จะให้รางวัลกับ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐบิลคลินตันหรือนักร้องชื่อดังโบโน่เนี่ย อาจจะไม่เข้าใจว่าสหภาพยุโรปนั้นมีบทบาทสำคัญมากในการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยที่เคยรบราฆ่าฟันกันมาเป็นเวลา พันๆปีเนี่ยนะฮะมาเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยได้ครบ60 ปีก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่เป็นสิ่งที่สำหรับในเอเชียเนี่ย โดยเฉพาะระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยยากที่จะมีวันที่จะเข้าใจ คือไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังพร้อมที่จะรบกันในเรื่องที่เล็กน้อยแค่ปราสาทพระวิหารซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเทียบกับข้อพิพาทระหว่างหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปนะฮะแต่ว่าในยุโรปเนี่ยที่ให้รางวัลกับสหภาพยุโรปครบรอบ60 ปีเพราะว่า ผ่านพ้นมา60 ปีสามารถยังเป็นหนึ่งเดียวกันได้25 ประเทศ17 ประเทศอยู่ในเขตเศรษฐกิจเดียวกันแบบใช้เงินสกุลเดียวกัน ไอ้อย่างเงี้ยมันหายากในประวัติศาสตร์โลกที่เต็มไปด้วยสงครามระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นระหว่างเยอรมัน กับฝรั่งเศสนะระหว่างอังกฤษ กับเยอรมันแล้วก็ระหว่างอีกหลายๆประเทศในสหภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ย พอมาถึงยุคที่60 ปีปลอดสงครามเนี่ยค้าขายร่วมกันมีเงินสกุลเดียวกันและในขณะเดียวกันมีความเชื่อมโยงในเชิงวัฒนธรรมและในอนาคตทางการเมืองมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันหาได้ยาก พูดตามตรงมันเป็นสิ่งที่อาเซียนไม่มีวันในชาตินี้ที่จะทำได้ อันนี้ไม่ได้พูดแบบเว่อร์ๆคือไม่มีวันในชาตินี้ที่จะทำได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไทยกับกัมพูชาควรจะเรียนรู้ หาทางออกจากข้อพิพาทไร้สาระที่มีอยู่ แล้วก้าวเข้าสู่ยุคที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงคราวนี้ไม่ต้องทะเยอทะยานทำเหมือนสหภาพยุโรปเป็นไปไม่ได้นะฮะไม่ต้องมานั่งทำเวอร์ดีใจกับ AEC นักหนา คือเอาแบบที่เลิกรบราฆ่าฟันกันแค่นั้นก็พอ มาที่ Daily Quote ในวันนี้เอาเรื่องเบาๆนะฮะเพราะวันนี้พูดเรื่องจริงจังมาหลายเรื่องแล้ว ราคาสินค้ามันแพงขึ้นไหมในอเมริกาผมไม่ทราบแต่ราคารองเท้ามันแพงขึ้นขณะที่นักบาสชื่อดังของทีมไมอามี่ฮีทเลบรอนเจมส์นะฮะ บอกว่าจริงๆแล้วราคารองเท้าของเขาเนี่ยไม่แพง ผมเคยรายงานข่าวรองเท้าเลบรอน 10 เนี่ยนะฮะเป็นเวอร์ชันที่ 10 ของ Nike Air ของเลบรอนเจมส์เนี่ย ว่าราคา 300 เหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นราคารองเท้าบาสที่แพงที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในโลกมนุษย์ เลบรอนเจมส์บอกว่า we have a wide range of shoes that range from $300 all the way down to 160 to and $180 เลบรอนเจมส์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าไม่ได้แพงจริงมีให้เลือกเยอะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ 300 เหรียญสหรัฐ ซึ่งอาจจะเป็นราคาที่สูงที่สุด ลดลงมาเรื่อยๆจนถึง 160 เหรียญซึ่งเป็นราคาที่ย่อมเยาสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงิน พูดง่ายๆผมตีความให้แล้วกัน ถ้า read between the lines ของ LeBron พยายามที่จะบอกว่าจริงๆแล้วรองเท้าเขาไม่แพง ไอ้ที่แพงก็คือไอ้300 เหรียญ แต่ที่ถูกเนี่ยมีให้เลือก 160 สมัยผมเรียนอยู่สหรัฐอเมริกาตอนที่อายุประมาณ 13-14 แล้วขอให้คุณแม่ช่วยซื้อรองเท้าบาสให้เนี่ยนะฮะ คู่ที่แพงสุดเนี่ย 129 เหรียญ ตอนนั้นแม่ก็ซื้อให้ แต่นั้นคือแพงสุด ตอนนี้กลายเป็นว่าถูกสุดของเลบรอนเจมส์คือ 160 เหรียญ อะไรมันจะขนาดนั้น นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับ ติดตาม Divas Cafe แล้วก็พบกับ Wake Up Thailand เช้าวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ